หากคุณคิดว่าการเรียนในระดับอาชีวศึกษา เป็นการเรียนตำราเท่านั้น คุณคิดผิดค่ะ เพราะวิทยาลัยการอาชีพบรรพตพิสัยของเราที่ทำแบบนั้นแน่นอนค่ะ
วิทยาลัยการอาชีพบรรพตพิสัย ตั้งอยู่ที่ 99 หมู่ 2 ตำบลบางตางาย อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดยนางสาวภัทรพร หอประพัฒน์พงศ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบรรพตพิสัย พร้อมด้วยนายคมสัน พึ่งพรหม และนายสาพัฒน์ธารรัตนสุวรรณ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบรรพตพิสัย
จะให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน เรียนรู้จากประสบการณ์จริง เข้าถึงองค์ประกอบการเรียนรู้ค่ะ
เข้าสู่หลักสูตรของวิทยาลัยการอาชีพบรรพตพิสัย ที่ทำให้ทุกคนสามารถปฏิบัติงานได้จริง วิทยาลัยของเราเปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน 5 แผนกค่ะ หากคุณสนใจในด้านเครื่องยนต์ เรามีแผนกวิชาช่างยนต์ค่ะ
หากคุณมีความชื่นชอบเกี่ยวกับเครื่องไฟฟ้า เรามีแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังค่ะ
หากคุณมีความสนใจและชื่นชอบในด้านเครื่องเสียง เรามีแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
หากคุณมีความชื่นชอบและสนใจตัวเลข เรามีแผนกวิชาการบัญชีค่ะ
หากคุณชอบงานเทคโนโลยี เรามีแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ ทุกคนคะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะสร้างอนาคตทางการศึกษาไปด้วยกัน
เพราะฉะนั้นแล้วเรามาเริ่มต้นที่วิทยาลัยการอาชีพบรรพตพิสัยแห่งนี้
เพื่อเป็นคนดี คุณธรรมเยี่ยม
เปี่ยมทักษะ
ล้ำเลิศวิชา
ใช้เวลาให้เกิดผล
อาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติ
อาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติ